ไม่ตีไม่ดุแต่ลูกๆก็เชื่อฟังเราได้ อันนี้จริงไหม เด็กๆเนี่ยเขาจะเชื่อฟังเราไม่ใช่เพราะว่ากลัวนะคะ แต่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขา เด็กๆแต่ละช่วงวัยเนี่ยมีระดับการควบคุมอารมณ์ที่แตกต่างกันค่ะ โดยที่ยังต้องอาศัยผู้ใหญ่เป็นผู้ช่วยให้คำชี้แนะ เคล็ดลับก็คือการสร้างวินัยเชิงบวก ซึ่งไม่ได้เป็นการตามใจนะคะ แต่เป็นการสร้างขอบเขตจากความเข้าใจร่วมกัน เช่น เวลาที่เด็กๆเนี่ยปีนโต๊ะเล่น แทนที่ผู้ใหญ่จะพูดคำว่าอย่าปีนโต๊ะนะ เดี๋ยวจะโดนตี ให้เราลองพูดคำว่าโต๊ะเนี้ยไม่ปลอดภัยสำหรับการปีนค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากปีน เราไปปีนเล่นที่สนามเด็กเล่นกันดีไหมคะ ซึ่งการให้ตัวเลือกกับเด็กแบบนี้ จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถควบคุมและจัดการอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆเนี่ยยังใช้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพื่อต่อรองให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เช่น ร้องไห้ โวยวาย แทนที่เราเนี่ยจะดุเพื่อให้เด็กหยุดเดี๋ยวนั้นเลย เราควรปรับเป็นการสร้างเงื่อนไขและสะท้อนอารมณ์ก่อนค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าใจอารมณ์ของตนเองได้ดีมากขึ้น และพร้อมที่จะรับฟังเราต่อไป เช่น ตอนนี้หนูกำลังโกรธมากเลยค่ะ อยากจะให้คุณแม่กอดก่อนไหม หรือว่าอยากจะอยู่คนเดียวก่อน ถ้าพร้อมคุยแล้วบอกคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่รอ ซึ่งวิธีนี้ค่ะจะทำให้เด็กเนี่ยสงบลง และเมื่อเขาสงบลงได้แล้ว เราค่อยพูดคุยถึงพฤติกรรมของเขา และชี้นำวิธีการแสดงออกที่เหมาะสมต่อไปค่ะ เมื่อเราใช้ความเข้าใจแทนการให้คำสั่งหรือว่าการลงโทษเนี่ย เด็กๆค่ะจะสามารถเรียนรู้วินัยได้จากภายในอย่างมั่นคง และพร้อมที่จะเชื่อฟังและเชื่อมั่นในตัวพ่อกับแม่มากขึ้น